The Battle Cool Battle นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง 2 สมาร์ทโฟนสุดฮิตในรุ่นราคาประหยัดค่ะ ที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่บนโลกออนไลน์ ตัวแรกเลยก็คือสมาร์ทโฟนจากค่าย ASUS อย่าง Zenfone Laser ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ Meizu M2 Note เอาล่ะ แม้ว่าจะดูหน้าตาคล้ายๆ มีความละม้ายคล้ายคลึง แต่ก็มีความแตกต่างกันในหลายๆด้านเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงกัน
ใช่
ช่วง Cool Battle ก่อนอื่นเดี๋ยวให้สาธยายคร่าวๆก่อนว่าเจ้าตัวนี้มันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงคะพี่
ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว ASUS ZenFone 2 Laser ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่มาต่อยอดความสำเร็จของเจ้า
ค่ะ
Zenfone 2อะเนาะที่ตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีเนี่ยหลายๆคนใครที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องสมาร์ทโฟนหรือว่ากำลังมองหาในช่วงต้นปีเนี่ยมักจะได้ยินชื่อของเจ้า
อืม
Zenfone 2 เนี่ยค่อนข้างเยอะแหละ
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำออกมาเนี่ยหลายๆคนให้สมญานามมันว่ามันเป็นตัว
อืม
flagship killer เอามาฆ่าตัวท็อปๆให้ตายให้หมดเพราะว่ามันให้สเปคมาเนี่ยแรงมากในราคาเรียกว่าหั่นครึ่งกันเลยทีเดียว
เจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่เปิดตัวมาพร้อมกับสเปคอลังการงานสร้าง แต่ว่าราคาแค่ครึ่งเดียวของเรือธงเท่านั้นเอง เดี๋ยวนี้จะเริ่มเห็นเทรนด์มือถือแบบนี้ออกมาเยอะมากๆ เดี๋ยววันนี้มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรเด็ดในเจ้า 2 สมาร์ทโฟนนี้บ้างค่ะ มาเริ่มกันด้วยตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะพี่กิม
ตัวนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นชอบในเรื่องของตัวดีไซน์ของมันนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เรียกว่าไม่ได้รับรางวัลมาเยอะมากแหละไปลงงานต่างๆนะครับผมอย่างล่าสุดเนี่ยไปได้ของ IF Design Award มาซึ่งในงาน IF Design Award เนี่ยก็เป็นงานที่ในเชิงพวกดีไซเนอร์เนี่ยให้การยอมรับกันพอสมควรนะครับผมด้วยรูปร่างหน้าตาของตัว Zenfone 2 มันนะครับผมที่ออกมาแล้วเนี่ยจะค่อนข้างนี่นะครับผมหลายๆคนค่อนข้างชอบแหละอย่างตัวปุ่มด้านหลังนะครับผมนี่เลยก็คือว่าจากปกติตัวนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับตัวนี้เนี่ยก็ย้ายมาอยู่ด้านหลังแทนแล้วก็สามารถกดขึ้นกดลงนี้เนี่ยใช้นิ้วชี้กดแทนได้เลยก็เรียกว่าเป็นการดีไซน์ออกมาเนี่ยได้ลงตัวแล้วก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยครับ
ค่ะ พูดถึงเรื่องดีไซน์ เจ้าตัวนี้ก็มีดีไซน์ที่โดดเด่นแล้วก็ใช้งานง่ายเหมือนกันนะคะ จะเห็นได้ว่าฝาหลังเนี่ยโค้งรับกระชับฝ่ามือ จับแล้วรู้สึกดีเครื่องไม่หนักนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันมีปุ่มนี้ด้วย นี่หลายๆคนอาจจะคิดถึงปุ่มนี้เป็น physical button นะคะที่เป็นปุ่ม back เวลาที่เข้ามาในแอปแล้วอยากกลับไป1 step ทำยังไง กดปุ่ม back ตึ้งมันก็จะกลับไป1 step ทันที ก็ถือว่าใช้งานง่าย
เดี๋ยวมันเก็บมันนะต้องนะขอดูด้านข้าง
คะทำไมคะ ค่ะ สวยโค้งมนกระชับฝ่ามือ
ดูตรงตัวท้ายด้านท้ายตูดของมันมันคุ้นๆนะน้องเก่ง
เอาก็มือถือทั้งโลกก็สี่เหลี่ยมเหมือนกันไหนพี่จะเอาวงกลมเหรอ
ไม่ใช่แต่ว่ามันแบบตรงด้านข้างกับตรงตูดเดียวอ๋อนี่มันเหมือนกับอันนี้เลยดูนะตึ้งกับตรงด้านข้างดูด้านข้างด้านข้างจึ๊ก
อะไรอ่ะ ไม่เห็นเหมือนเลย นี่มาดูวันนี้ดีกว่า เหมือนรุ่นไหนนะ ค่ายเกาหลีปะนะ
ไอ้ดีไซน์แบบนี้จริงๆเขาไม่ได้ถึงกับเป็นทำเจ้าแรกอะไรขนาดนั้นของเราเนี่ยก็แบบว่ามันก็มีคนทำอยู
เก่งจะบ่อกว่าถ้าพูดถึงเรื่องความสวยความงามจริงๆเนี่ยตัดสินกันยากค่ะเหมือนผู้ชายอ่ะผู้ชายบางคนก็ชอบผู้หญิงสวยบางคนก็ชอบผู้หญิงน่ารักเนาะพูดยากอ่ะ
แต่อย่างนี้แสดงว่าเก่งก็ไม่ค่อยมีผู้ชายชอบว่างั้น
ถูกค่ะเพราะว่าเก่งเนี่ยทั้งสวยทั้งน่ารัก เอาเป็นว่าเรามาคุยเรื่องที่เราตัดสินกันได้ดีกว่าค่ะเรื่องของสเปคไหมอันนี้ค่อนข้างจะเป็นแฟกต์นะสเปคพูดคุยกันได้สำหรับสเปคเป็นยังไงบ้างคะพี่กิม
ก็สำหรับสเปคเนี่ยนะก็จะแบบขาวๆนะครับผมสวยๆบางๆนูน
เดี๋ยวพี่คะ
ๆนี่ไง
เครื่องหรือคน
ขาวสวยบางแล้วก็นูนนี่นูนด้านฝาหลังมันนูนนี่ครับผมสเปคเครื่องตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอขนาด
อะไรนูนอ๋อ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
5.5 นิ้วนะครับความละเอียดระดับ HD 720p นั่นเอง แล้วก็ตัวของ CPU นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะใช้เป็น CPU Snapdragon 410 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแรมมาให้2 กิกมีหน่วยความจำมาให้ถึง16 กิกะไบต์นะครับมีกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยอยู่ที่5ล้านกับ13ล้านมีแบตมาให้ใช้งานเนี่ยเยอะเลย 3,000 มิลลิแอมป์เรียกว่าราคาขนาดนี้กับสเปคอย่างนี้เนี่ยหายากเลยทีเดียวนะครับ
นี่ก็คือสเปคของพี่กิมมาดูสเปคของน้องบ้างนะคะ <laughs> สเปคมือถือของที่น้องถืออยู่นะสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาดเท่ากันคือ 5.5 นิ้วแต่ให้ความละเอียดเพิ่มมามากกว่านะคะเป็นความละเอียดหน้าจอ Full HD 1080p ส่วนเรื่องสเปคอื่นๆค่อนข้างจะคล้ายกันแต่ว่าเจ้าตัวนี้จะให้หน่วยประมวลผลมาเป็นแบบ Octa Core นะคะซึ่งก็จะได้ภาษีที่เร็วกว่านิดหน่อย นอกจากนี้นะคะในเรื่องของแบตเตอรี่เจ้าตัวนี้ก็ให้แบตมาอึดกว่าด้วยที่ 3,100 มิลลิแอมป์
น้องเก่งแต่ที่น้องเก่งพูดมาบอกว่ามี octa-core เร็วกว่านิดนึงอันนี้ถึงเวลาการใช้งานจริงๆเนี่ยอันนี้มันบอกยากมากเหมือนกันนะแล้วเนี่ยบอกว่าหน้าจอบอกว่าอะไรนะบอกว่าละเอียดกว่า
ค่ะ เป็น Full HD
Full HD
Yes
แบตเยอะกว่า100เนี่ยการที่จะบอกว่าตัวแบตเตอรี่มากกว่านิดหน่อยเนี่ยจะทำให้บอกว่าใช้งานได้นานเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเป็นจริงเสมอไป
Yes ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าอย่างที่น้องเก่งเขาก็บอกไปแล้วว่าตัว CPU เนี่ยคนละตัวกันหรือว่าตัวของหน้าจอนะครับผมก็ใช้หน้าจอที่ละเอียดกว่าซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะกินผลการประมวลผลเนี่ยที่เยอะกว่าเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ตัวแบตมันเองเนี่ยที่ให้มาอยู่ที่ 3,100 นะครับผม อาจจะไม่ได้ใช้งานได้ยาวนานกว่าตัวของ ZenFone 2 Laser ตัวนี้เนี่ยที่ 3,000 มิลลิแอมป์เลยครับ
มันก็มีจุดเด่นอีกหลากหลายนะอย่างรุ่นนี้มีจุดเด่นเรื่องอะไรบ้างอ่ะ
อย่างตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าอย่างแรกที่นี้บอกไปแล้วเป็นเรื่องดีไซน์ใช่ไหมว่าดีไซน์มันสวยเนี่ยแต่ว่านอกจากนี้ตัวมันเองเนี่ยยังมีความสามารถหลายอย่างมาก
ค่ะ ค่ะ
อย่างตัวปุ่มด้านหลังตัวนี้เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับผมแม้ว่าตัวมันเองมันไม่ได้มีหน้าที่เป็นแค่เพิ่มลดเสียงอย่างเดียวตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดมัน2ครั้งติดกันปุ๊บ มันก็จะขึ้นกลายเป็นเข้ากล้องให้เลยทันทีสามารถใช้งานได้เลยอย่างรวด้เร็วนี่
โอ ค่ะ
นะครับผมแล้วก็จะมีความสามารถอย่างเช่นกดต๊ะอย่างนี้นะก็สามารถกดเรียกแตะหน้าจอขึ้นมาได้ทันทีด้วยเหมือนกัน
แล้วนอกจากเรื่องสเปคเจ้าตัวนี้มีฟีเจอร์อะไรเด่นบ้างคะพี่
ก็อย่างตัวนี้เรื่องกล้องมันเองเนี่ยอย่างที่บอกชื่อเลเซอร์เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันยิงเลเซอร์ได้นะ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ไม่ใช่
อ๋อ
ต้องบอกเนี่ยตัวด้านหลังมันนะครับผมตัวกล้องมันจะมีตัวนี้เซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นเลเซอร์สามารถจับ โฟกัสได้ไว
ค่ะ
จี๊ดๆเลยนะครับผมก็คือถ้าถ่ายภาพอย่างที่บอกเนี้ยไปใช้รวมกับตัวปุ่มด้านหลัง
อืม
มันจะทำให้ตัวนี้เราจะไม่พลาด moment สำคัญสำคัญของการถ่ายรูปเลยนี่ประมาณนี้
ค่ะส่วนเจ้าตัวนี้นะคะก็มีจุดเด่นอยู่ที่กล้องเหมือนกันค่ะกล้องของเขามาความละเอียดเท่ากันก็จริงเนาะแต่ว่ามันจะมี zero delay นั่นก็หมายความว่าเวลากดชัตเตอร์ปุ๊บถ่ายภาพปั๊บไม่มี delay ถ่ายเก็บได้ทุก moment นะคะนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับแฟลชที่เป็น dual นี่เป็นแฟลช two tone ค่ะเพื่อให้แสงเนี่ยออกมาภาพสมจริงสีผิวเนียน แล้วที่สำคัญก็ยังมีค่า f 2.2 ซึ่งสูงกว่าด้วยนะคะส่วนงานเซลฟี่ก็ต้องมาเหมือนกันค่ะสาวๆที่ชอบการเซลฟี่เจ้าตัวนี้กล้องหน้าปรับหน้าเนียนได้ละเอียดมากคือสามารถเลือกปรับไปได้หลายส่วนเลย
น้องเก่งพูดวนเวอร์
ยิ่งกว่าไปหาหมอวุฒิศักดิ์ฮะ
วนเวอร์วนเวอร์นี่แบบบอกว่า ดูว่าแฟลชใครๆก็มีแล้วเดี๋ยวนี้
อ้าว
แล้วแบบ feature แต่งตรงนี่แต่ไม่หมดนี่เดี๋ยวไปดูนี่เลยดีกว่า
อันนี้ครบกว่าอ่ะไปดูรูปไปดูรูป
ไปดูนี่เลยดีกว่าไปดูรูปเลยดีกว่าเป็นยังไง
อันนี้คือภาพของทั้งสองรุ่นเปรียบเทียบกันนะคะให้พิจารณากันเองแล้วกันนะว่ากล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังใครชอบสีแบบไหนอะไรยังไงของกล้องตัวไหนมากกว่ากัน
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้มาดูอีกจุดเด่นอันนึงดีกว่าเก่งว่าเจ้าตัวเนี้ย Fly Me เด่นมาก Fly Me คือเป็น UI
Fly Me คือเป็นแมลงวัน
Fly me to the moon ไม่ใช่
To the moon อ๋อ
เป็น UI นะคะหรือว่า User Interface ของเขานั่นเองมันจะมีลักษณะการใช้งานที่ง่ายเพราะว่าเขาสามารถเปิด Gesture ได้อย่างเช่นเราจะเอาแบบแตะๆหน้าจอเพื่อปิดหน้าจอแตะๆหน้าจอเพื่อเปิดหน้าจอหรือจะแตะๆเพื่อเรียก notification bar ก็ทำได้เหมือนกันมันสามารถไปตั้งค่าได้มีลูกเล่นเพิ่มเติมอีกเยอะนอกจากการแค่เคาะเคาะแล้วเปิดนะ
แต่ถ้าบอกว่าในเรื่องของตัวนี้เป็นอะไรนะ Fly Me OS ใช่ไหม
Fly me to the moon yes
แต่ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นมาพร้อมกับตัว Zen UI เหมือนกันก็จะมีความสามารถอะไรต่างๆเนี่ยซ่อนอยู่เยอะไม่แพ้กันเลยมีพวกแอปพลิเคชันที่ให้มาพร้อมกับด้านในเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเหมือนกันไม่แพ้กันหรอก
ค่ะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีดีที่ราคาด้วยนะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะเปิดราคามาที่ 5,990 บาทเอง
ก็งันๆป่ะนี่เจอนี่ดีกว่า
อ้าว ทำไมคะ
6,990 บาท
ก็แพงกว่าปะ
แต่ว่าแพงกว่าในที่นี้เนี่ยสิ่งที่ได้กลับมานะครับผมก็คือว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของศูนย์บริการ แล้วก็ community ของการใช้งานเนี่ยที่ใหญ่มากใหญ่กว่ามากๆคืออย่างตัวของ ZenFone อย่างที่บอกไปเมื่อต้นปีเนี่ยมันมีคนใช้งานค่อนข้างเยอะแล้วตัว Zen UI เนี่ยคนก็ใช้งานกันจนเรียกว่า ชินกันแล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาในเรื่องการใช้งานนิดๆหน่อยๆอะไรยังไงเนี่ยสามารถไปถามใน community ได้ อย่างในตัว Facebook Group เนี่ยก็จะมีคนที่เป็นเกี่ยวของเรื่อง ZenFone 2 เนี่ยอยู่เพียบเลย มีปัญหาอะไรไปถามแป๊บเดียวมีคนมาตอบให้ทันทีละ
ทีนี้หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมเดี๋ยวนี้มันถึงมีสมาร์ทโฟนราคาถูกแต่ว่าสเปคจัดเต็มในขณะที่เมื่อก่อนไม่มีแล้วแบบนี้เนี่ยมันจะหมายความว่าคุณภาพมันลดลงมาหรือเปล่าอันนี้มันเกิดจากอะไรคะพี่กิม
ก็ต้องบอกว่าหลักๆเนี่ยมันเขาได้ตัดเรื่องของพวกงบประมาณการใช้การตลาดที่ต้องทุ่มลงไปหนักๆกันเนาะ
ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องของการที่มาขายในออนไลน์เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งและที่เพราะว่าเวลาเอาไปขายออนไลน์เนี่ยเขาจะไม่ต้องโดนหักค่าหัวคิวเยอะไง
อืม อืม
ก็เลยสามารถทำการตลาดเนี่ยได้ราคาที่ถูกลงกว่าเดิมค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียว
ก็เลยไปเน้นอัดเรื่องสเปคหรือว่าอย่างบางค่ายเขาก็เน้นการที่ผลิตล็อตใหญ่ๆแล้วก็ลด
อืม
margin ของตัวเครื่องให้น้อยลงแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเหมือนกันนะคะ
อืม
เนี่ยแหละก็คือเหตุผลว่าทำไมราคามันถึงถูกในขณะที่สเปคทำออกมาได้ดีแล้วก็ใช้งานได้ลื่นไหลวันนี้เอาทั้ง2สมาร์ทโฟนรุ่นราคาประหยัดที่กำลังฮอตอยู่ในโลกออนไลน์มาฝากกันแล้วส่วนใครจะเลือกตัวไหนก็แล้วแต่วิจารณญาณเลยนะคะ ครบรสนะคะสำหรับ The Battle ทั้ง 3 ช่วงของเรา วันนี้หมดเวลาแล้วยังไงสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่นะคะ ทุกเที่ยงคืนวันอาทิตย์ทางช่อง Nation TV ส่วนระหว่างนี้ถ้าเกิดอยากติดต่อกับเราแล้วก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางออนไลน์ดังนี้เลยค่ะ วันนี้เก่งขอตัวลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ค่ะ